โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำตัวนะครับทุกคน
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้แนะนำตัวกับทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ
ใช่
ถ่ายมากี่คลิปแล้วคะคุณ
โอ้ห้าหกคลิปแล้วครับ
<laughs>
ก็คือตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะ
ใช่ ยังไม่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อนๆอาจจะแบบว่าทุกคนอาจจะได้ยินเราพูดกันเรียกกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนว่าเราสองคนชื่ออะไร
ชื่อกันบ้างใช่ <laughs> อืม
ลองลองหยุด stop คลิปก่อนแล้วก็ลองทายว่า
ลองทาย
ชื่ออะไรแล้วเราชื่ออะไร
แต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละถ้าถ้าถ้าเดาจากชื่อชื่อเขานะก็คือจากชื่อช่องเลย
ลองดู อืม แต่ว่าชื่อเขาไง
<laughs> อ๋อ
อุ้ยเพราะว่าเราจะเรียกแทนกันว่าเธอแล้วก็เขาไง
อืม
ไม่ค่อยเรียกชื่อกัน โอเค แนะนำตัวเลยไหม คุณชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมนัทนะครับหรือ
นี
เอ เคเอ
่
นัทสื่อนะทุกคน
โอ้โหมีเอ
<laughs> ตามชื่อช่องเลย
เคเอด้วยอ่ะ แล้วเขาไม่มี เอ เค เอ อ่ะทำไงอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่ะแล้วเธอล่ะ
เราชื่อกายค่ะทุกคน กายหรือว่าสกายก็ได้ค่ะ หรือว่าไฮกายก็ได้ค่ะ <laughs> ไฮกายเป็นแบบชื่อ
<laughs>
TikTok เรานะคะ ที่เราตั้ง
อืม
ไว้ ตอนแรกคิดว่าแบบอยากเป็นคำศัพท์ที่พูดติดปากแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยติดปากเราเท่าไหร่
อืม
เขาว่าไฮกาย
ก็ ก็นี่ไงให้กายก็เป็น เอ เค เอ ไงครับ
อ๋อ โอเค
<laughs> ถูกไหมทุกคน
ได้แล้วเราชื่อกายค่ะทุกคน ชื่ออาจจะเหมือนผู้ชายแต่ว่าเราร่างกายเป็นผู้หญิงนะคะ
ส่วนผมหนังสือนี่คือมีความชอบทาง
อนิเมะ
อ่าอนิเมะญี่ปุ่นนะทุกคน
<laughs>
<laughs> จริงๆก็ชื่อนั้นแหละ
อืม
อ่า เพิ่มสื่อเข้าไปประมาณนี้นะทุกคน
อ่า นัดกายนะคะ ชื่อช่องคือ
Natsu.nostory
ทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วชื่อกายอยู่ตรงไหน ชื่อเราอยู่ตรง เอส ยู ไงคะทุกคนเพราะนามสกุลเรามีตัว S กับตัว
อ๋อ
U ค่ะ อยู่ตรงนั้น
อื ม จุดเริ่มต้นแล้วก็แรงบันดาลใจ ส่วนตัวนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือใจผมอยากทำ YouTube อยู่แล้ว อืม ก็เลยลองมาทำดู แล้วก็สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจนั่นก็คือช่อง
อืม
YouTube สองช่อง <laughs> ซึ่งผสมผสานกันใช่
สองช่องด้วย
เป็นเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมาก อ่า ช่องหนึ่งอะครับ เป็น YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตเดินทาง
อืม
ข้ามประเทศข้ามพรมแดนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอะอยาก อยากลองไปใช้ชีวิตแบบนั้น อยากเดินทางแบบนั้นดูก็
ใครเนาะ เราเราเรา
<laughs>
mention ถึงเขาพี่เขาได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ inspiration เรา
อืมใช่ ชื่อช่องว่า Gap Bum Seeker นะครับ
อืมพี่แก๊ปนั่นเอง
ใช่ ใช่คือเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากสำหรับผมนะ
อืม
แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือ
หน้าเหมือนเขาอ่ะ
<laughs>
มีหนวดทุกคนลองทาย
ช่องไหนเอ่ย <laughs>
มีหนวด ช่องคนมีหนวด
อีกช่องหนึ่งก็คือช่องพี่อาร์มโอฮันน่าเนาะ ก็พี่เขาก็พูดถึงปรัชญาชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็หลักๆเลยคือพี่เขาอะอัดวิดีโอเพื่อบันทึกความทรงจำ
อืม
ที่ผ่านๆมาของเขาเนาะ ว่าในแต่ละวันอ่านหรือว่าชีวิตของเขานั้นทำอะไรบ้างในแต่ละวันแต่ละเดือนหรือว่าไปผจญภัยออกไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ในชีวิต อืม
อันเนี้ยทำให้ผมอ่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอะอยากมาทำช่อง YouTube บ้างว่าเออผมก็อยากบันทึกความทรงจำของผมแล้วก็แฟนนะครับ <chuckles> ไว้
คิมิโนโตะ
นะครับเพื่อที่ว่าเอาไว้ดูตัวเองในอนาคตว่าอดีตนั้นเราเคยเที่ยวที่ไหนหรือว่าทำอะไรกับแฟนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืมประมาณนี้ครับทุกคนของผม
อืม ใช่
อ่ะแล้วของคุณแฟนล่ะ
ของเรานะคะแรงบันดาลใจนะคะจริงๆจุดเริ่มต้นอะเราอะพื้นฐานเลยเป็นคนชอบดู YouTube ตอนเมื่อสมัยแบบมัธยมเนาะเริ่มดูมากๆตอนมปลายนะคะคือเราไม่ได้เจาะจงคอนเทนต์ในการดูหรอกแต่หลักๆเลยอะที่ติดตามก็จะเป็นพี่สิงห์วรรณสิงห์ชอบมากคือแบบว่าเป็นไอดอลในดวงใจอันดับหนึ่งตลอดกาลของ
อืม
YouTube เลยคือยังไม่มีใครแซงพี่สิงห์วรรณสิงห์ได้แล้วก็แบบคือเขาอะท่องเที่ยวเหมือนกันคือเขาเป็นคนแรกๆที่เที่ยวคนเดียวเลยแหละในในส่วนในช่อง
<chuckles> เอ๋ อือฮึ อืม
YouTube เนาะก็จะเป็นแบบไปเที่ยวสถานที่ที่แบบคนไม่ค่อยไปกันอะไรอย่างเงี้ย
สถานที่ที่แบบอันตรายหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ อืมอันตรายแล้วก็เขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ซึ่งพื้นฐานเดิมเราก็คือเป็นคนชอบประวัติศาสตร์หรือหรือว่าด้านสงครามอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยติดตามพี่เขาแต่จริงๆก็ยังมีพี่ๆคนอื่นที่เราติดตามใน
อือฮึ อืม
YouTube นะคะยูทูบเบอร์คนอื่นก็อย่างเช่นพี่เมอานะคะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีพี่เมอาก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ถ่าย vlog ตัวเองไปใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกันไปเรียนต่างประเทศไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชอบนะคะและด้วยส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบในการพูดนะคะก็คือตั้งแต่มหาลัยเลยก็คือพอออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนอาจารย์ก็จะ ชวนให้ไปทำ YouTube ตลอดอาจารย์บอกไปทำ
อ่า
YouTube เถอะ
นี่ขนาดตอนทำงานนะยังได้เป็นพิธีกรเลยนะทุกคน <chuckles> ชอบพูดมาก
ใช่คือ <laughs> จะพูดมาก
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้
<laughs> ชอบพูดมาก
<laughs> ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นสิ
ใช่ชอบชอบพูดชอบแบบ
ไม่ ชอบอ่ารักในการพูด
จริงๆอ่ะคือไม่ได้เป็นคนพูดอะไรจริงจังหรอกคือชอบเล่นมุกตลกให้คนหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยคือชอบแบบแนวนั้นไม่ได้ชอบแบบแนวพิธีกรแบบเป็นทางการหรืออะไรอย่างงี้ใช่พอพอได้ยินอาจารย์ชมอะไรอย่างเงี้ยแบบบ่อยๆว่าเออเราเป็นคนพูดเก่งนะแบบลองไปทำ
อื ม
YouTube ไหมจริงๆเรามีฝาแฝดด้วยนะคะซึ่งฝาแฝดก็คือเหมือนเราเลยก็คือเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละว่าอยากทำ YouTube แต่ยังแบบเหมือนยังไม่ได้เริ่มสักทีซึ่ง จุดเริ่มต้นเราก็คือจากผู้ชายคนนี้เลยคือเขาเป็นคนที่คิดแล้วก็ทำเลยวันนั้นเนี่ยเขาคิดจะทำ YouTube เข้า Shopee ซื้อกล้องเลยค่ะทุกคนเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำอะไรหลายๆอย่างคือเหมือนกับแบบว่าเป็นคนที่จุดประกายเราด้วยแหละว่าแบบเออเป็นความฝันที่เราแบบคิดมา สองสาม ปีแล้วยังไม่ได้เริ่มสักทีก็ดีที่อ๋อได้มาเจอเขานะคะแล้วก็ได้ทำ
<chuckles>
YouTube ด้วยกัน
ใช่คือ ในวันนั้นน่ะที่ผมตัดสินใจทำก็คือแบบตัดสินใจปุ๊บแล้วเอาเลยเริ่มเลย
ใช่จริงๆในใจก็คือคิดมานานแล้วแหละใช่ไหมสักพักแต่พอวันนั้นมันถึงจุด
ใช่คิดมานานแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสอืมแต่วันวันนั้นมันถึงจุดที่แบบต้องเริ่มแล้วว่ะกูต้องเอาแล้วว่ะ
อยากอยากรู้อยากรู้ว่าทำไมถึงแบบวันนั้นถึงแบบตัดสินใจซื้อกล้องทำ YouTube เลยวันนั้นอะ
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรารอรอรอแล้วรออีกอ่ะเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเริ่มก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เริ่มสักทีวันนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาเงินเงินที่มีอะเงินเก็บอ่ะ
อืม อืม
ซื้อกล้องแล้วก็เริ่มถ่ายเลยอืม
ทุกคนเขาเอาเงินเก็บเลย <laughs> ซื้อกล้องณวันนั้นเลย
ใช่ทุกคนก็ประมาณนั้นก็เลยแบบตัดสินใจปึ๊กเลยซื้อเลย
ใช่ก็ก็เหมือนกับร้านขายของในแอปส้มของเราเหมือนกัน
อือฮึ
ก็แบบเหมือนตอนนั้นอยากจะขายของออนไลน์ขึ้นมาเริ่มต้นจากการที่ขายหนังสือที่บ้านเนาะ
ใช่ครับเริ่มจากเป็นหนังสือการ์ตูนหนังสือมังงะเนี่ยครับอืม
อืมเขาก็เริ่มทำร้านในแอปส้มขึ้นมาเลยแล้วก็ไปซื้อของเป็นพวงกุญแจมาขายซึ่งตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะทุกคน
ใช่ <laughs> ยังขายอยู่นะทุกคน
ยังขายอยู่ ใช่แล้วก็หวังว่าอนาคตเราอาจจะขยับขยายร้านแบบว่ามีอย่างอื่นเข้ามาขายด้วยซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเป็นหนังสือเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นหนังสือการ์ตูนเพิ่มเข้ามาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะเป็นอ่าสินค้าอื่นๆกิฟต์ชง
การ์ตูน
gift shop นะครับทุกคน่
ใช
ก็ฝากติดตามไว้ด้วย
ใช่เพราะเอ่ออันเนี้ยคือเราสองคนก็ทำงานประจำแต่ก็คือยังมีเวลามาทำสิ่งที่ชอบอยู่เนาะทั้งเรื่องของการขายของแล้วก็การทำ
อืม
YouTube
เป้าหมายในอนาคตของผมก็คือการพัฒนาช่องให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเรียนรู้การใช้โปรแกรมตัดต่อที่หลากหลายแล้วก็พัฒนาคุณภาพของวิดีโอ
พัฒนา skill ตัวเอง
อ่าพัฒนา skill ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้วิดีโอหรือว่า Content ที่ทำออกมานะครับมีเขาเรียกว่าไงมีคุณภาพที่ดีที่สุด
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมก็ กำลังเรียนรู้แล้วก็พัฒนากับตัวโปรแกรมที่ผมกำลังใช้ตัดต่ออยู่ตอนนี้
ไม่ได้เรียนเลยนะคะทุกคนเรียนรู้ด้วยตัวเองเลย
อืม อืม ใช่
คนนี้เรื่องโปรแกรมตัดต่อ
ก็คือค้นหาตาม YouTube แล้วก็ดูเขาสอนอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็พยายามพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับในการใช้โปรแกรมนู่นนี่นั่นส่วนของคุณแฟนล่ะ
อืมเป้าหมายใช่ไหมคะเป้าหมายจริงๆถ้าถ้าเกี่ยวกับเอาเอาเรื่องของ
ใช่
YouTube เนาะจริงก็อยากทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆนะคะก็คิดว่าอยากจะปรับปรุงพัฒนาตัวเองแหละในเรื่องของอาจจะแบบ
อืม
อะไรที่สามารถช่วยคุณแฟนได้ก็อยากจะช่วยนะคะแต่หลักๆก็เขาก็จะเป็นคนตัดต่อเราก็อาจจะเป็นคนช่วยคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาก็นั่นแหละค่ะก็เหมือนกันก็พัฒนา skill ด้านการทำ YouTube นะคะเปิดโลกอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะคะที่ให้มันเท่าทันกับเทรนด์ณปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ให้ทันยุคทันสมัย
<laughs> ใช่
เรียกงี้ได้ไหม
ใช่
<chuckles>
ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อาจจะปรับ skill การพูดอะไรของตัวเองนิดนึง เพราะว่าก็ตอนณปัจจุบันนี้ก็ยังมีแบบสิ่งที่แบบว่ายังต้องพัฒนาอยู่ ถึงแม้ว่าคือการชอบพูดไม่ได้แปลว่าบางทีไม่ได้แปลว่าเราจะแบบดูเก่งนะทุกคน บางทีการที่เราชอบพูดอ่ะ มันอาจจะยังเอ่อต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนชอบพูดมากค่ะ
<laughs> อืม
โอเค ประมาณนั้นค่ะหลักๆเป้าหมายในชีวิตเรื่อง
โอเคครับก็
ไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตสิ เป้าหมายในการทำ YouTube แล้วกัน
เป้าหมาย อ่า ใช่เป้าหมายในการทำยูทูบในอนาคต
อ๋อแล้วก็อยากมีเงินเยอะๆค่ะ ไปเที่ยวเยอะๆ
<laughs>
อ่า Content ที่อยากทำ เอ่อ ทุกคนเกริ่นก่อนเลยว่าตอนที่เราคบกันแรกๆอ่ะ ก็คือเราไม่ได้รู้จุดมุ่งหมายของกันและกันเนาะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกันเป๊ะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะก็คือประเทศที่อยากไปมากที่สุดในชีวิตเลยแหละ
เหมือนกันเลย <chuckles> อืม
ตั้งแต่เด็กๆ
นั่นก็คือ
หนึ่ง สอง สาม
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ ทำไมถึงอยากไปญี่ปุ่น ทำไมถึงชอบญี่ปุ่น
อ่า คือจุดเริ่มต้นที่ชอบประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเริ่มจาก อ่า อานิเมะ แล้วก็พวก Manga นะครับ ที่เป็นของญี่ปุ่น อะไรเงี้ย ก็คือผมดูอานิเมะมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มชอบประเทศญี่ปุ่น เพราะอานิเมะนี่แหละ ด้วย
อืม
วัฒนธรรม แล้วก็บรรยากาศ
อืม อืม
นู่นนี่นั่น วิวธรรมชาติ อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่รู้สึกว่าทำให้หลงรักประเทศนี้มาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
อืม แล้วก็ อืม ทุกคนอาจจะมองว่า อ่า จริง ๆ ประเทศอื่นก็วิวสวยนะ วัฒนธรรมก็ดีนู่นนี่นั่น แต่ว่าคือเราอะ <chuckles> ปักใจที่จะชอบประเทศนี้ไปแล้วอะอืม
ใช
จริง
่
ๆ อะ ไม่ใช่ว่าประเทศอื่นไม่สวยนะ ประเทศอื่นก็สวย มีอีกหลาย
อืม
ๆ ประเทศที่
ที่อยากไปเหมือนกัน
อยากไปเหมือนกันแต่ว่าญี่ปุ่นน่ะคือ
ที่หนึ่งในใจมาตั้งแต่เด็ก
อืม <tsk> ญี่ปุ่นคือที่ หนึ่ง ในใจเลย เป็น Content อันดับ หนึ่ง ที่เราอยากจะทำมากที่สุดเลย
ๆอืม
อืม
บางคนอาจจะคิดว่า โอ๊ย ก็แค่ญี่ปุ่นเองก็ไปได้นี่โอ้มันไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ
อืม
อันเนี้ยก็คือแบบเราก็ต้องเก็บเงินเนาะ
ใช่
สำหรับเราสองคนเราก็ต้องเก็บเงินนะคะ
ใช่
ในการที่แบบว่าจะไปเที่ยวครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งต่างประเทศญี่ปุ่นก็ถือว่าตัวเราสองคนนะคะ
อืม
ทุกคนจะเดาว่าก็คือเราว่าต้องก็ต้องใช้เงินค่อนข้างแต่เออในระดับหนึ่งอาจจะคำ
ใช่ ในระดับหนึ่งใช่ครับ มันก็ต้องมีการเตรียมตัวนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับทุกคน
อืม
การจะไปต่างประเทศ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วย ถ้าเราจะไปนะ ก็จะเป็นครั้งแรกของเรา
ใช่
ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเยอะหน่อย
สำหรับเรานะคะที่เราชอบญี่ปุ่นนะคะ ก็คือจริงๆเราไม่ได้ดูแนวมังงะอะไรอย่างนี้เลย คือเราไม่ได้ดูการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเอ่อเริ่มต้นจุดที่เราชอบญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าเราเห็นจากในหนังสือเรียนตอนประถมค่ะ
หือ อื
<laughs> มันเหมือนวิชาสังคมหรืออะไรสักอย่างที่เขาจะแบบว่าให้เรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศอื่นอะ
ม <chuckles> อือฮึ
แล้วด้วยความที่เราเกริ่นไปตอนต้นใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นอะเราเป็นคนชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วรู้สึกว่า ประวัติศาสตร์ทางสงครามอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขามีความที่แบบเป็นประเทศเล็กนะแต่ว่าทุกอย่างพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากเป็นประเทศที่สู้มากทั้งเรื่องของเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆทุกคนแม้ว่าแบบเทคโนโลยีเขาจะแบบสูงขึ้นสูงแค่ไหนอะแต่วัฒนธรรมเขาไม่เคยจมหายไปเลยนะ
อืม ใช่ อืม อืม ใช่จริง
คือวัฒนธรรมเขายังแบบควบคู่กับเทคโนโลยี
ใช่ อืม
คือมันแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบประทับใจอ่ะทุกคนประทับใจในความเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็แบบประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือชอบวัฒนธรรมเขา
ก็คือ อืม คนน้อยแต่คุณภาพ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือ I love Fuji ค่ะ
<chuckles> ฟูจิซังนะครับทุกคน
ใช่สวยมากคือเป็นภูเขาไฟที่แบบเฮ้ยดีว่ะแม่เป็นภูเขาไฟที่สวยอ่ะคือหน้าหนาวก็มีหิมะปกคลุมอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ส่วน Content อื่นๆที่อยากจะทำก็ตอนนี้คือ <chuckles> เอา เอาตรงๆนะทุกคนก็คือตอนนี้ยังไม่มี Content ที่อยากจะทำนะมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ ก็พอจะมี Content ที่เราคิดคิดไว้บ้างแล้วก็คืออาจจะทำเรื่อยๆนะครับ เป็น Vlog ประจำวันอย่างเงี้ยไปก่อน แล้วก็
ใช่
Content อื่นๆอาจจะมีแทรกเข้ามานะครับทุกคน
ใช่แล้วเราเราเราเอ่อทำ Content แนะนำสถานที่ใน TikTok ไปด้วยนะคะ
อืมใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออก็ก็อยากทำ Content ท่องเที่ยวนี่แหละอืมแนะนำสถานที่หรือชีวิตประจำวันนี่แหละ
ใช่ สิ่งที่ทุกคนอยากให้เราแก้ไขแล้วก็พัฒนา ก็ตรงนี้ผมรู้สึกว่าสำหรับผมก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องการพูดคุยสื่อสารบ้าง อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้าง ซึ่งหลายๆคลิปผมก็พูดติดๆขัดๆจนแบบบางครั้งฟุตตรงนั้นก็ไม่ได้เอามาใช้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอะอยากเอามาพัฒนาตัวเองซะมากกว่า อืม แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องการพัฒนาด้านการตัดต่ออะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ผมก็พอรู้ตัวเองอยู่นะว่า เออ อาจจะยังไม่ได้เก่งมาก อืม
ไม่เป็นไรครั้งแรกเอ่อก็ก็ควรพัฒนาแหละแต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเราเราก็เลยอยากได้แบบว่าคำติชมแนะนำจากทุกคนนะคะว่าเออเราควรจะพัฒนาไปในแนวไหนควรจะแบบตัดคลิปเป็นยังไงก็คืออยากให้ทุกคนแนะนำมากๆเลย
ใช่ อืม <coughs> อืม ใช่ก็คืออยากให้ทุกคนช่วยแนะนำว่า อย่างหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะ ทุกคนคิดว่ามันโอเคไหม
อืม
เรื่องการพูด เรื่องการตัดต่อ การใส่ซาวด์ ใส่เสียง เอฟเฟกต์ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะช่วยบอกพวกเราว่า เออ มีตรงไหนที่ควรปรับปรุงไหม ลดตรงไหน เพิ่มตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคของเรานะคะของเราก็คือเรื่องการพูดนี่แหละทุกคนอย่างที่เราบอกคือเราชอบพูดก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าพูดได้แบบได้ดีก็คือหนึ่งเลยคือเราเป็นคนชอบพูดเสียงเบาแล้วก็พูดยืดอะทุกคนพูดเนื้อง <laughs> คือคือจะใช้คำว่ายังไงนะเออมันไม่ได้แบบกระชับอะ
<chuckles> พูดเนื้อง อืม
หลายๆคลิปอะถ้าทุกคนแบบดูอะเราจะเป็นคนที่พูดเบาแล้วก็แบบอะไรนะ <laughs> คือมันเยื้องๆอะทุกคนมันเยื้องๆแล้วก็แบบเหมือนมันอาจจะขัดใจแล้วก็แบบบางทีถ่ายสองคนอย่างเงี้ยเราก็จะชอบแบบแย่ง
<chuckles>
แฟนพูดนะคะ คือแบบเขายังพูดไม่ทันจบแล้วก็จะพูดขึ้นไปอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราแบบอยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ ก็จะพยายามแบบพูดให้มันดังชัดกระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็แบบไม่กระตกกระตากเกินเกินไป หรือว่าแบบไม่พูดเร็วเกินไป ไม่พูดมากเกินไป
<chuckles>
ไม่แย่งพูดเกินไปประมาณนี้หลักๆ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบบ อืมเนี่ยเราเคยช่วยแฟนทำหน้าปกคลิปนะคะ เพราะว่าเราจะชอบเป็นคนที่คิดเยอะ
อืม
คือแบบ <laughs> เวลาเวลาคิดอะไรเงี้ยก็จะแบบใส่อะไรเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยก็อยากปรับปรุงหาแบบหน้าปกคลิปที่เป็น
อืม
inspiration ของคนอื่นๆลองมาทำดูว่าเออมันควรจะ clean clean หรือจะไปแนวทางไหน คือเหมือนในคลิปวิดีโอเป็นท่องเที่ยวหรือว่าอะไรก็ควรจะทำหน้าปกคลิปให้มันแบบเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่าเออไปเป็น
อืม ใช่
vlog ประจำวันแต่ว่า <laughs> ทำหน้าปกซะแบบว่ามันมันคนละเรื่องกันอะไรประมาณเนี้ยอืม
<chuckles> อลังการงี้ไง <chuckles>
คือทำคลิปให้มันเข้ากันกับตัวเนื้อคลิป
ให้มันสอดคล้องกับอืม
อืมเนื้อหาคลิปประมาณนั้นค่ะ
ใช่
ก็ทุกคนทุกคนคอมเมนต์กันมาได้นะคะ
โอเค อืม
ว่าว่าอยากให้เราปรับปรุงพัฒนาในเรื่องอะไรบ้าง ติชมกันได้เลย
ใช่
ไม่โกรธแน่นอน
อืม สุดท้ายก็อยากจะขอฝากทุกคนนะครับ ให้ช่วยคอมเมนต์บอกเราทีว่าเราควรปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงตรงไหนนะครับ ก็เราจะได้เอาตรงนั้นที่ทุกคนน่ะติชมเราอะมาพัฒนาต่อด้วยอืม
ใช่ค่ะ เพื่อให้เอ่อทำคลิปที่แบบว่ามีคุณภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม โอเคครับทุกคนก็สุดท้ายของท้ายสุดเลยจริงๆนะทุกคนก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
<laughs>
Subscribe ให้ช่องเราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับทุกคนก็สัญญาว่าต่อไปก็จะพัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะทุกคนอืม
ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน
อืม
ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเราสองคนด้วยนะคะ
อืม